ฮัลโหลนี่เบอร์ใครอ่ะ
บอกเลย มาดียังไงมันโทรหาฉันงั้นเราไม่เห็นดีกัน
นั่นอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
Unknown caller.
ไม่โทรมาดึกๆแบบเนี้ย นี่มันจะตีสองแล้วนะ
Unknown caller.
อืม โอ้ยใครเนี่ย โอ้ย นี่มันเบอร์เดิมนี่นี่ โอ้ยใครเนี่ย รับดีก็หรือไม่รับดีเนี่ย ฮัลโหล
ตอนนี้ฉันอยู่หน้าบ้านของเธอแล้ว เดี๋ยวเจอกันชิคกี้พาย
เออฮัลโหล ฮัลโหล ใครเนี่ย อยู่หน้าบ้านฉันหมายความว่าไงอะทุกคนใครเนี่ย ไหนหน้าบ้านเราไปดูหน่อยสิ ใครเนี่ย ไม่เห็นมีใครเลยอะ แต่ว่าข้างนอกอะพระจันทร์แบบแจ้งมากเลยนะ สว่างอะวันเนี้ย พระจันทร์เต็มดวงด้วย นี่ เราจะต้องลองเช็คจากกล้องวงจรปิด กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ มีหญิงแก่ๆอะเหมือนกำลังจะมางัดประตูชิคกี้พายอะทุกคนดูดิ ดูสิ เหมือนเหมือนมันกำลังจะกินแมวอย่าบอกนะว่าเป็นผีปอบ ยายคนนั้นน่ะ ทุกคนจำได้ไหม เฮ้ยถ้าเป็นผีปอบจริงอะแย่แน่ๆแล้วว่ะผมสวยผมสวย นี่ผมสวยผมสวยผมสวย
อะไรอะ
โทรใครก็ไม่รู้ว่า โทรมาบอกว่าอยู่หน้าบ้านอะแต่ฉันเปิดประตูอะฉันไม่เห็นใครเลยแต่ฉันดูกล้องวงจรปิดอะมันเหมือนยายผมขาวว่ะ
นี่มันตีสองแล้วใครจะมาเข้าบ้านเหรอชิคกี้พาย
เธอจำได้ไหมอะตอนที่ฉันกับแจ็คกี้แล้วก็ไทดัสอะเห็นอะคุณยายที่ชอบมาบ้านฉันอะแล้ว วันหนึ่งเขาก็เหมือนกับกลายเป็นผีปอบแต่ฉันไม่แน่ใจว่าปอบหรือว่ากระสืออะเธอ
ฮะงั้นก็ปอบบุกบ้านเราเหรอ
ลงไปดูข้างล่างหน่อยไหมอะ
ได้ได้ได้
กลัว
งั้นเราไปด้วยกันชิคกี้พาย
โอเคมาตามฉันมา ผมสวยนั่นน่ะ ลงไปดีกว่า คน ดึกๆแบบเนี้ย มันจะมีใครอะ
นี่ระวังนะชิคกี้พาย
มาข้างหลังฉัน ฉันไม่เห็นอะไรเลยอะ
หรือว่าเขาจะรู้ว่าเราลงมา
ไม่รู้สิผมสวยฉันว่านะเราอะเปิดไฟดีกว่ามืดแบบเนี้ย ฉันไม่เห็นอะไรเลยอะไหนดูสิ
มีใครไหมชิคกี้พาย
ไม่เห็นอะไรเลยอะฉันว่านะเราอะลองไปดูข้างนอกดีกว่า ก็ไม่เห็นมีใครเลยนี่นา ข้างนอกอะหรือว่าจะเป็นด้านโน้นไปสิ ไม่เห็นมีอะ ฉันว่านะเราอะลองไปดูข้างบนเผื่อเราเจออะไรบางอย่าง
โอเค
ไป ไปผมสวยตามฉันมา เราอะลองไปดูตรงระเบียงนะ
โอเค
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ระวังนะชิคกี้พาย
เนี่ย ผมสวยดูสิ
นั่นน่ะสิ
ท้องฟ้ามันมืดมากเลยอะแล้วดูสิ เนี่ยบ้านคนอื่นอะ ฉันเห็นไม่ชัดนะบอกว่าผีปอบอะมันก็คือคนแต่มันจะออกมาหากินกลางคืน
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเป็นกระสือกระสือมันจะมาจ้องกินเด็กล่ะหรือว่า ผมสวย ปอบมันก็กิน คนหรือว่า มันได้กลิ่นลูกๆฉันนะเฮ้ยตายแล้ว ผมสวยเข้าบ้านกันดีกว่า ผมสวยฉันว่านะเราอะจะต้องหาอะไรสักอย่างเพื่อที่มันอาจจะเข้าบ้านเราไม่ได้นี่ถ้าสมมติว่ามันเป็นปอบกินเด็กหรือว่ากระสือกินเด็กล่ะ
ชิคกี้พายงั้นผีผีไทยกลัวอะไร
พระน้ำมนต์งั้นอะ
ใช่ใช่
แยกย้ายกันดีกว่าผมสวยเธอไปก่อนเธอไปทางโน้นฉันไปทางนี้โอเค
โอเค
ดีละอันเนี้ย มันจะเข้าบ้านเราไม่ได้ ชิพายอ่ะจะติดไว้ตรงนี้นั่นแหละ เรียบร้อย คราวนี้ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ นี่ผมสวยฉันอะ ฉันอะ จะดูรอบๆบ้านก่อน แต่เธออะไม่ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ยินอะไรเลยชิคกี้พายทุกอย่างเงียบสงบ
ดีมาก
มีไหมชิคกี้พาย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะโหยนี่ คนหรือว่าผีอ่ะไม่เห็นมีอะไรเฮ้ยผมสวยฉันว่ายานที่ฉันน่ะใส่ตรงประตูอ่ะมันใช้ได้ผลเฮ้ยนี่ ไม่ว่าจะสัมภเวสีกระสงกระสือมันเข้าบ้านฉันไม่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่าผมสวนว่ามันคงกลัวฤทธิ์เดชเราสองคนนั่นแหละ
ทำไงดีนะคนที่อยากจะลองดีกับเราอ่ะเราจะไม่ลองดีกับเขาเลยเหรอ
อย่าบอกนะว่า
เมื่อกี้อะ มันอาจจะไม่ใช่เบอร์คุณยายนั้นก็ได้ ฉันจะลองโทรไปดู อ่ะงั้นอ่ะโทรแล้วนะทุกคน
เฮ้ย
โอ๊ย ฮัลโหล เออขอโทษนะคะนี่เบอร์ใครอ่ะ
ฉันน่ะเหรอปอบไง กล้าดียังไงมาโทรหาฉันตอนแรกฉันก็คิดจะปล่อยเธอไป เพราะสงสารลูกๆของเธอไม่อยากให้หวาดกลัวแต่เมื่อเธอกล้าลองดีกับฉันงั้นเราได้เห็นดีกัน
เห็นดีฉันอยากเห็นดีแน่จริงอ่ะเข้ามาบ้านฉันสิ เธอเข้าบ้านฉันไม่ได้หรอกยายปอบยายปอบ ฮัลโหล เฮ้ยวางสายไปแล้วว่ะ นี่
เฮ้ยชิคกี้พาย
อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
พายุเสียงเหมือนฟ้าคะนองลมพัด
งั้นอ่ะเธอลองออกไปดูข้างนอกสิไป
ทำไมลมมันแรงแบบนี้
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยฟ้าร้องอ่ะแต่ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะทุกคน ข้างนอกอ่ะมืดมาก กลับเข้าบ้านดีกว่า หมายความว่าไงอ่ะ ทำไมจู่ๆเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวก่อน พระจันทร์เต็มดวงนะแต่นี่แบบ เหมือนเดือนดับไปเลยอ่ะ เข้าบ้านดีกว่า นี่พระจันทร์เต็มดวงนะแต่ข้างนอกอ่ะมืดมากเลยเธอ เข้ามาดูสิ
จริงด้วยชิคกี้พายเขาบอกว่า จันเดือนดับแล้วนะ
ฉันว่ ว่านะ ฉันอยากจะลอง FaceTime หาเบอร์แปลกเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้เราเปิดไฟไว้นี่ เฮ้ย ชิคกี้พายผมสวยว่ามัน
เอางี้ดีกว่าผมสวย
ไม่เข้าท่าแล้วนะ
ใช่ ฉันว่านะ ฉันอะจะลองโทรหา เบอร์นั้นดู มาผมสวยตามฉันมามันจะรับไหมอะผมสวย ดูนะ
ถ้าถ้ามันแน่จริงมันต้องรับสิชิคกี้พาย
ฮัลโหล นี่ คุณเป็นใครอ่ะ นี่เมื่อกี้อ่ะแอบเข้าบ้านฉันใช่ไหมเธอไม่ใช่ขโมยขโมยใช่ไหม ผมสวยมันบอกว่า ผมสวยผมสวยมันบอกว่ามันเป็นผีปอบอ่ะ
เฮ้ย
นี่ ผมสวย ดูสิ ฉนฉันว่านะ เฮ้ย มันต้องการอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงเสียงหัวเราะใครอะ
นั่นน่ะสิ
อยู่กันแค่สองคนไม่ใช่หรอ แล้ว
แต่แล้วฉันก็ไม่ได้โทรไปไหนเลยนะฉันไม่ได้โทร
ฟ้า เฮ้ย
มาจากไหนอะ
แสดงว่า เฮ้ย งั้น เราต้องไปซ่อน
ทำไงดีอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฉันเมื่อกี้เราได้ยินจากตรงนี้แล้วตอนนี้มันมาจากทางโน้นผมใส่เร็วๆ
ใช่
เฮ้ยเข้ามาในห้องน้ำก่อนเร็วๆเร็ว เฮ้ยหมายความว่าไงอะผมสวย แย่แน่แย่แล้ว
เย็นแน่เลย
อย่าบอกนะ
ว่า
ว่า
ผีปอบบุกบ้านเรา
นั่นน่ะสิเนี่ยเราโทรหาตอนตีสามอะ
ก็
มันออก
ผม
มา
ใช่ก็ผมสวย
เดี๋ยวก่อนพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็พระจันทร์ดับในวันเดียว
ชิคกี้พาย เสียงมาจากข้างนอก ไป นี่ เฮ้ยใคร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 วิ่งวิ่งผ่านนะชิคกี้พาย เธอเห็นใช่ไหม
ฉันเห็นสิแต่ฉันไม่รู้ว่า งั้นนะฉันว่านะ น้ำมนต์อะเมื่อกี้ไม่ไหน
อยู่ข้างนอก
รีบวิ่งไปเอา ออกไป ผมสวยวิ่งไปเลย
ไม่มีอะไรเลยชิคกี้พาย แต่บรรยากาศมันเงียบแปลกๆ
นั่นน่ะสิฉันไม่เห็นไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยอะ
หรือว่าเขาจะไปแล้ว
นั่นน่ะสิหรือว่า
สงสัยมีน้ำมนต์นะสงสัยมีน้ำมนต์นะ งั้นเราไปดูกล้องวงจรปิดอีกทีไหม เฮ้ย ชิคกี้พาย
หรือว่า
มันถึง
มันเข้ามาบ้านเราได้ เธอ ฉันว่านะเราอะออกไปดูดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆไป สวย ทำไมมันเงียบงันแบบนี้
ไม่มีใครเลยนะชิคกี้พาย
มันดูบ้านแบบ วังเวงมากเลยนะ
นั่นน่ะสิ ลมยังแรงเหมือนเดิม ลมยังลมยังแรงเหมือนเดิม
งั้นอะเราอะรีบเข้าบ้านดีกว่า
โอเค
ไป เฮ้ย เฮ้ยนั่นอะไรอะ